ไหนแอปของเรา อืม
เออมันจับปาก
เปิดเข้ามานะครับ เปิดเข้ามาที่ แอป Google Classroom นะครับ เราก็เลือกมหกทับหกทับแปดอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่าหกทับแปดนะครับ ออกแบบและสร้างงานกราฟิก อ่าทีนี้นักเรียนจะเจอนะครับ งานใหม่นะครับ ไปงานที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วนักเรียนจะเห็นเป็นใบงานนะครับ นักเรียนต้องมาคลิกรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่าคลิกแล้วจะเจองานอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเอามือคลิกตรงนี้นะครับ แล้วมันจะโหลดขึ้นมานะครับ อ่าทีนี้มันยังทำไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ รูป ลูกศรที่ชี้ที่มุมนะครับ ที่เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วมันจะโหลดเป็น Google Drive ขึ้นมานะครับ ถ้าของใครไม่โหลดขึ้นมาแสดงแสดงว่า ต้องโหลดแอป Google เอกสารก่อน นักเรียนก็คลิกดาวน์โหลดก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาตามนี้ แล้วก็คลิกรูปดินสอข้างล่างนะครับ แล้วนี้ก็เลื่อน แล้วก็สามารถลบพิมพ์ได้เลยนะครับ ลบแล้วก็พิมพ์ อพอพิมพ์เสร็จนะครับ ให้กดเครื่องหมายถูกที่มุมด้านซ้ายมือนะครับ สมมุติว่าพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์อะไรสักอย่างไปก่อนนะ ออออออนะครับ สมมติว่าครูพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ กดลูกศรถูกนะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ ระบบมันจะบันทึกอัตโนมัตินะครับ อ่าแบ็กกลับไปเลยนะครับ แล้วมันจะมีปุ่มคำว่าส่งตรงนี้นะครับ นักเรียนก็คลิกส่งได้เลย นะครับ คลิกส่งอีกรอบหนึ่ง แล้วงานก็จะขึ้นไปโชว์ที่ห้องของเรานะครับ ครูก็จะตรวจให้นะครับ อ่า กลับไปทำให้ถูกก่อนนะครับ
เราเสนอของไฟของ จี ก็ต้องเข้าไปอ่าน ลบ ลบ